ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ผมอัศวินฟางทองครับผมตรงกับวันที่ 7 ธันวาคม 2563ผมวันนี้ก็มาส่งเครื่องฟาง ตาช้างครับผมคูโบต้า HB 130 พัทครับผม อยู่ที่ บ้านจำปีตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับผมนี้เป็น HB 130ครับผมอัดฟางกองครับผม ศรีธาตุวันนี้ เป็น HB 130ต่อพ่วงกับรถไถคูโบต้า L5018 ครับผม นี่เป็นการทดสอบระบบเครื่องครับ นี่ ครับผมทดสอบระบบเครื่องให้ลูกค้าดูครับผม ปี130ใครสนใจเครื่องอัดฟางครับผมก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0833160978 ครับผมหรืออีกเบอร์ 0807882413 ครับผม พิกัดที่ตั้งร้านเรามี2ที่ครับผมนะสาขาใหญ่ ตั้งอยู่บ้านอาคตตำบลจอมพระ ตำบลบุกแรงนะครับผมโทษทีครับผมอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสาขา2ตั้งอยู่ แยกบ้านไทยเจริญนะครับผมนะตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมติดถนน24ตรงข้ามปั๊มเอสโซ่นะผมสาขา2นี่ครับผมเป็นการทางนี้ทางศรีธาตุเนี่ยก็ยังเป็นส่วนมากจะเป็นฟางกองอยู่ครับผมนะ ครับผมแม่ฟางกองครับผมบ้านคนที่ซื้อนี่เขาเป็นรถสีข้าวครับผมนะนี่ครับผม รถสีข้าว ครับผม รถไถคูโบต้า L5018 ครับผม ต่อพ่วงกับ เครื่องอัดฟางคูโบต้า HB 130 พัทสติ๊กเกอร์ทองครับผม การอัดฟางทองครับผมทดสอบงานจริงให้ลูกค้าครับผม จากฟางทองแทรคเตอร์ของเรา ส่งจริงสอนจริงครับผมทดสอบเครื่องให้ดูจริงๆจากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม ก็ใครสนใจเครื่องอัดฟางก็ขอฝากเบอร์ไว้อีกครั้งครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องนอกเครื่องญี่ปุ่นนะผมนะ มือสองติดต่อได้ที่เบอร์ 0833160978 ครับผม หรืออีกเบอร์ 0807882413 ครับผม HB 130 พัทครับผมต่อพ่วงกับคูโบต้า L50 ทางพื้นที่ทางนี้ก็ยัง เป็นการใช้ คนเกี่ยวมือซะส่วนมากครับผมนะคือจะเป็นยังใช้รถสีอยู่ ยังไม่ค่อยมีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาทำงานในพื้นที่ครับผมนะก็เลยต้องเป็นฟางกองซะส่วนมากครับผมนี้ก็ เราได้มีโอกาสมาส่งเครื่องกันนะครับผมนะ อยู่ที่ศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับผม อัดจริงส่งจริงสอนจริงฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผมจำหน่ายเครื่องอัดฟางมือสอง จากต่างประเทศและในไทยครับผมนะ ก็ยังไงก็ขอฝากร้านไว้ด้วยครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เราดูแลไม่ทั่วถึงครับผมนะ ในบริการหลังการขายไปล่าช้าหน่อยหรือยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมนะวันนี้ผมอัศวินฟางทองก็ขอจบ การไลฟ์สด ถ่ายทอดวิดีโอการส่งมอบเครื่องอัดฟางที่ศรีธาตุอุดรธานี ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคนที่สนใจก็เบอร์โทร 0833160978 ครับผมหรืออีกเบอร์ 0807882413 ครับผม วันนี้ผมขอจบการถ่ายทอดวิดีโอลงผ่านลง YouTube แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ